Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.
สวัสดีครับ พวกเรานะครับ กลุ่มนักศึกษาพลังบุนนาคเบอร์สองครับ มุ่งมั่นตั้งใจรู้รักพัฒนา เราขออาสารับใช้ชาวพายัพครับ วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ โปรดเข้าคูหากาเบอร์สองครับ ท่านรักใครชอบใครให้เลือกเบอร์สองนะครับ ด้วยทีมงานที่มีความรู้ความสามารถเปี่ยมล้นด้วยประสบการณ์ด้านกิจกรรมนักศึกษาเรานะครับ ขออาสารับใช้ชาวพายัพทุกท่านนะครับ พวกเรานะครับทำงานเป็นทีมสู่เป้าหมายเดียวกัน ขอฝากไว้ในใจชาวพายัพทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde.